ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะอืมคลิปนี้ก็อยู่ที่ครัวกันนะคะ ดูพี่ยูโรสงสัยจะมักหลายนะคะ ปีนี้สมใจนะคะ อยู่ใกล้ชิดบ่ามืด ก็พี่ยูโรเขาเป็นคนน่ารักแบบนี้นะคะยอกๆนะคะ จะได้สนุกเฮฮานี่นะทำอะไรกันเนาะล้างปลาหมึกอืมโอ้โหบ่าวมืดมีเขินนะคะเขินแล้วบ่าวมืด <laughs> เออดูตามคลิปเลยนะคะจีนะว่า เราจะล้างปลาหมึกกันยังไงนะคะ
บักมันมันเอาใส่หน้าแม่มัน โอ้บักอันนี้ บักขวางนี่ กูละเนี่ยกูละยืนกูละเออกูละมาใส่ปาก แม่มันเลยอืมละเสียอยู่อ้าวโอ้ล้างด้วยน้ำส้มสายชู
เกลือด้วยกันแม่มันจะได้ไม่คาว
เกลือด้วยอ๋อจะได้ไม่คาวเนาะ
ย่างซุกอะไรข้าว
เพราะเวลาเสือล้างที่ครัวกลางเสือก็ทำอย่างนี้แหละ
ย่างซุกน้ำมันข้าว
อ๋อ
หืม
ย่างซุกกับมันข้าว
ข้าวเดียวเบิร์ด
เอ
ข้าวเดียวเมิด
เออเดี๋ยว
ย่างสู้ข้าวเดียวเมิด
เดี๋ยวลงลงเตาสักหนึ่งนาทีก็กินเลย
ยูโรไปอาจารย์นะเฮ็ดขายมาเมื่อมาก่อนน่ะ
เต้า
ภาษาก็ขายแล้ว
ยังไม่บอกดีเดียว
อืม
ล่ะ
พอเฮ็ดแล้วแล้วจะมาเว้า
เอา
ให้ภาษาเฮ็ดบ่
ภาษาไปขายที่ไหน
แต่ก่อนแล้วก็อยู่กับแต่ก่อนแล้วก็อยู่กับแม่ผม
เออ
ของหน้าตาเราจะใส่กะละมังคนของแม่ผมใส่เครือผ่า
อืมสองปีว่าไปขายนะโอ้ประสบการณ์
แล้ววันละกี่บาท
สองปีจนได้บ้านหลังหนึงไงนะ
ล้วน
ขายวันละกี่บาท
ๆรวยเลย
จนได้บ้านน่ะ
สองพันได้ไหม
อืม
โคตรเนาะภาษาเนาะ
พันหนึ่ง
อืมเออ
คอยสีหนีมาจากเมืองนอกมันอยู่ขายผมหมดดีกว่าให้พ่อไปขาย
ให้พ่อไปขายเนาะ
เมียเป็นคนเก็บเงินเป็นแต่รวยเนาะ
แล้วที่มันเหลืองๆอะใส่อหย่างซีอิ๊วดำหรือใส่สีเหลืองเหรอ
เออ
นี่คือมา
ผสมอาหาร
ไอ้สีแดงสีเหลือง
อืม
สีแดงกับสีอะไรนะ
สีแดงกับสีสีเหลือง
แล้วออกเป็นสีส้ม
ใส่ด้วยกัน
แล้วมันจะออกมาเติม สีแดงใส่นิดเดียว
มันก็จะออกสีเหลืองๆจังไรล่ะ
สีแดงใส่นิดเดียวมัน
ไม่ใส่ใช่ไหม
มืดน้ำมันรั่วออกมาเลยเห็นไหมเห็นไหม
แต่สีมันไม่สวยนะ
โอ้ยมือแล้วเนี่ยนะนะ
มืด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 
ย่าเหมือนมันไม่สุก
เอานี่นี่ผ้านี่นี่ย่านี่ผ้าตัวนี้
เอาตัวเลยเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้แล้วเอาตัวนี้
ยาที่เปิดประตูมาดู ยาที่เปิดประตูมาดู
คุณอ่ะ
เอา
โอ้ยโบคือเก่า
มันอะไรมาแล้ว
น้ำแตกแล้ว
จะเปิดน้ำมาแล้ว
มันยังเป็นจังสัน
ไหลมาเลย
เนี่ย
เปิดเปิดมึงดูจะเปิดมึงดูจะเปิดมันไหลออกมาเลย
ลองเปิดน้ำแล้ว
เปิดหน้ามันไหลออกมองใด
โอ้น้ำมันล้นมันไหลไม่ทัน
ผมว่าน้ำพออย่างมันตัน
เออ
เจ้าล่างอะเจ้าบอเอาเศษมันออก
เอาผ้าผ้านี่ย่าย่ามันจะไหลมาพี่
อืม
เจ้าบอเศษมันออกมันก็ตันในคอ
เอาออกอยู่
ปัดเปิดเนี่ยมันมี
อืม
ท่อมันไปไหนไม่รู้เนอะ
เสละเฮ็ดน่ะเลยบัดนี้
ก็ยัดเข้าปาก
อื
ไม่ว่า
ม
ใครจะทำน้ำจิ้ม
ถูกต้องแล้วล่ะ
ไข่ละสิเฮ็ดแม่
เออ
นั่นแหละไผสิเฮ็ดแซ่
ลูกสะใภ้นี่แหละสิเฮ็ดนะ
นาน
โอ้เหรอ
เออ ไม่รู้เรื่อง
แม่นางเบิ่ง
อืม
โอ้ยตายแล้วดูสิแก้สีจังไหนเนาะจะแก้ไขยังไงคะ
อืม
มืดต้นเลย
มาเฮ็ดแม่มืดสิแก้ไขจังใด
ไปเบิ่งแหม่
ต้องต่อทอไหมเฮ็ดหมูไหมคิดว่า
ถามงั้นไหม
ฮะเออ
บ่มีแรงแล้ว
มันว่าจังไดวะ
สร้างเฮือนใหม่
สร้างเฮือนมา
หมดแรงแล้วย่าผักชีอยู่ไหนที่เอามาซื้อมา
ข้าวอ่อน ข้าวอ่อนเลยแล้วว่าเฮ็ดเฮือน
อยู่ใน
โอ
ใหม่
ตู้เย็นหรือเป้ล่ายาหาเบิ่งดู
ผักชีอ่ะ
เอาแม่ย่ากับลูกไผ่สิเฮ็ดหยังกัน
สิให้อันหยังน่ะ
ง่วงนอนแล้วโอ้ง่วง
งมงัวงมงัวอยากนอนแล้ว
ตื่นได้แต่เช้า
ก็ตื่นตั้งแต่ตีอะไรอะตีสาม
ตีสี่
ที่สาม
ป่าโท
ตีสามตีสี่
ไปตลาดพอ
อือฮึเขาเขาถามไหมคะเขาถาม เจ้าขายของอยู่บ้านใดอืมใส่ผ้าถุงไปไหมเจ้า
บ่
เออ
อืม
เจ้าละว่าจังไดบัดนี้
อยู่อินแปลงนี่แหละจ้าขายของ
อืม
เขาคิดว่าเราไปซื้อมาขายไง
อ๋อซื้อหลายเด้
อ๋ออย่างอย่างเลย
ไปไปตลาดไหนพี่โยตลาดคุณเดือคำเนี่ยบ่
คุณเลยข้ามเนี่ย
อืมตลาดที่ยืนนี่แหละ
ตลาด
จะซื้อของไปหาทางใด ไปซื้อน้ำเหล้านะย่ายนะ
อืม
ปล่อยได้หรอบ่คลิปทะเลาะทุเรียนของเจ้า
ตอนนี้
ปล่อยได้แล้ว
บ่ได้ปล่อยบ่ได้หยัง
นู่นอยู่หน้าบ่อนหลังบ้านเนี่ยที่ค่อยไปนั่งจุ่มอยู่คนเดียว
ปล่อยนั่งอยู่นี่เนี่ยมักโดนน่ะ แบตก็เบิดแล้วได้นี่บ่ได้มีชาร์จแล้ว
ปล่อยปล่อยเสร็จแล้วนี่ข้างหลังไม่มีใครแย่งขึ้น
โอ้มันก็บ่ผ่านกำแพงไปแล้วเนาะแบตก็ก็หมดไม่นาน
อ้าติดเผ็ด
สงสัยไอ้ที่ระเบิดสองครั้งน่ะเนาะ
กินปลาหมึก
อืม
หม้อแปลงไฟระเบิดนะตึมตึมสองครั้ง
อืม
มันใช่หม้อแปลงเราหรือเปล่า
โอ้ยังเหิงเห็นบ่ในนั้นนะ
อืม
มันได้ยินไปทางไหนทางนี้ทางนี้
ถ้ามันระเบิดนะยังเหิงเขาเอามา
ถ้าย่างเป็นตัวน่ะย่าเอามือควักออกขี้ปลาหมึกนะไม่ต้องผ่า
บ่
อืม เอานิ้วชี้นะควักออกมาเลยขี้มันนะซุมพอย่างเป็นโตมีแต่ควักออกแล้วนะบ่ไม่บ่ได้ผ่า
เมื่อต้องต้องหมักไม่ใช่ก็ต้มแล้วไงต้องหมักบอก
ปลาผัก
อืมอืมพายุ
ผักชีสวยแท้ โอ้ยประเทศลาวประเทศอะไรน้ำท่วมออกข่าวกัน
สมน้ำหน้ามัน
สนั่นอืม
โคตรเกลียดมันเลย
ประเทศหยัง
ประเทศลาวสมน้ำหน้าตัวที่ประเทศไทยมันยังสมน้ำหน้า
อือฮึมันสมหน้าเราจะตาย
อืม
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเครื่องไม้ห้าล้านพอดี
สิเราเห็ดไข่นะ
นี่อยู่ในรถจนฮอนวือแม่นสุกแล้วบอก
เราลืมข้าวเลยเอ้า
สุกคารถแล้วฮอนวือวือ
โอ้ยมิดอยู่
เอามาพริกอันนั้นค่ะเครื่องปั่นค่ะมาเก็บมันบ่มีไฟ
ไม่มีประโยชน์
เอาใส่ไปแล้วค่อยละเอา
อย่างดีติ
ไหลอีกแล้ว
เจ้าอย่าเอาไปนะ
น้ำไหลอีกแล้ว
มันเห็นอยู่บ่ภาษาเห็น
อุ้ยหนัก
เห็น
บ่
โอ้ยหอมผักชีแล้ว
ผีคุย ผีคุยไปน้ำกันได้
อืม
ขนาดคนเก่งนี่
ใคร
แล้วยังป่วยอะ
ใครจันเหรอเก่งก็ไรไปทุกวันไม่มีเวลาพักผ่อนเนาะลูกสาวน่ารักจะตาย
สวยๆเป็นหุ่นดีใส่มันก็สวย
อืม โอ้สีชมพูสวย
ออกไปไปกี่
เฮ็ดไข่นี่เฮ็ดไข่นี่เฮ็ดไข่นี่เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่
เห็ดใครก็ไม่รู้
เฮ็ดไข่ก็ไม่รู้นี่
เพชรฉันหวา
เห็ดฉันหวา
อัน พ่อปูกับลูกไผ่ติ
อืมเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่นี่
ลูกสาวอันลูกไผ่เป็นคนลาวเออคนคนไทยติ
อืมเฮ็ดไข่
อืมไม่รู้ติ
ก็เฮ็ดไข่นะตัวเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่แล้วเฮ็ดไข่
ไม่รู้ติไม่รู้เห็ดใครพ่อติ
อืมไม่รู้ อืม
ปิ้งตำหอมสุดร้อยหนึ่งได้นี่เนาะ
ร้อยหนึ่งแล้วนี่
ว่าแล้วตัว
ไม่ได้ไม่ง่ายอะไรหามาใช้
อู้
เออลูกแสงเสียงลูกสะใภ้ตามแจว
หู เสียงครก เออคนสมัยก่อนก็ให้ฟังเสียงตามครกเนี่ยนะ
ฟังเสียงอันลูกไผ่ตามแจวบ่
โอ้ยอันนี้
อืม
อันนี้เพศไม่ตรงปก ไม่ต้องฟัง ไม่ผ่า
ไม่ผ่านเนาะ
แต่แต่อยู่อยู่ที่เยอรมันก็ทำให้แฟนกินแบบนี้ใช่ไหมหรือไม่
ทำอาหารฝรั่ง
ฝรั่งเขาจะกินคือห้าวติยา
อ๋อ
นี่เด็
ฝรั่ง
ใครอยากกินบอกนะซุปเห็ด
หึ
อืม
ต้มน้ำคนคนกินได้เลย อร่อยมาก วิตามินสูงมาก
อืม
โอ้อาหารฝรั่งนะวะ
ซุปเห็ด จ้ะเดี๋ยวทำให้กินทำให้ลุงโอ้ยทำสปาเกตตี้ไม่ได้ทำเลยเนาะ
พี่ยูโรไม่เห็นพามาเที่ยวบ้านเราเลย
เขามาไม่ได้ ถ้าเราอยู่เขาก็ไม่อยู่เขามาไม่ได้ ต้องอยู่บ้าน
โอ้เหรอ
ต้องดูหมา
ดูหมา
อ๋อ
เขามาไม่ได้เลย นอกจากหมาจะตาย
เอา
ไฟยังไม่มาจ้า
บ้านนั้นไฟดับไหมต้องไปอยากรู้จังเลย
บุ๊พิสูจน์
ถามเบิ่งไฟดับไหมข้างบ้านเราเนี่ยแถวนี้นะบอกไฟดับไหมเนี่ย
ไปไหม เฮ้ยปลาอยู่ค่ะแล้วก็ห่วงเหรอ
เห็นยัง
หาเห็ด
นี่ เห็ดปวกออกนี่
นั่นละ
บอก
ตาเนี่ย
ไปไปดูกันไป
ป่านี่เหรอ
เนี่ย
เข้าห่วงอยู่บ่
มะฮวง
ไปไปดูกันภาษา
ปีที่แล้วอีนั่นไปเก็บมาได้ตั้งกระตาหนึ่ง
ตอนนี้ยังยังไม่ขึ้น
บอก
ยังไม่ขึ้นหรอกฝนตกไม่ขึ้น
เห็ดโคน
ฝนไม่ตก
มันจะขึ้นแต่เห็ดยูคาแหละ
มันไม่ได้ตกคือบ้านเรา
เห็นเขาเก็บเห็ดยูค่ามันนี่ออกขนาดเลย ว่าแล้วมันเอา เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
มันเข้าไปว่าเห็นแต่เห็ดอันที่ยวน
ไฟยังไม่มาเลย
เอาทุเรียนมากินด้วยนะ
ใครเหรอ
อืม
เอามากินหน่อยนะ
ใครเหรอ
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
ขอลุงเลย
ลุงเอาไปอยู่แล้วไม่ใช่สองลูกนะ
จ้าเพิ่นเอาไปให้ลูกชายเพิ่น
อืม
ลุงเอากลับสองลูก ฝากลูกชาย คนทางนี้ได้กินคนละเม็ด
เพราะว่าน้ำมูลมันกินกินจนว่าน้ำมูลมันกินแบบ
เป็นไม่ไรถ้ามันว่ามันเละเกินไปเราค่อยกินเนาะย่า
เม็ด
เออถ้ามันเละแล้วเออมันไม่กินถ้ามันกรอบนอกนุ่มในมันจะกินน้ำมนต์นั่งกินอยู่นั่นแหละกัดกินอยู่นั่นแหละ
ก็มันอร่อยอ่ะ
อืมมันอร่อย
ไอ้ไอ้ไอ้กรอบนี่นมันไม่ไม่ไม่อืดท้องนะ ดีเนาะ
เออ
ปกติมันอืดท้องนะมันเหนียวเหนียว
ถึงเวลาแล้ว
จะกลับแล้วเหรอ
มา
อืม
มัน
เปล่า
ถึงเวลาไปย่างปลาหมึก
อืม
คดี
เอาไส้ไปย่างก่อนสิ
คดีย่างไว้ย่าจะเริ่มมาเอไฟวอดแล้ว
ไส้ก็มีนะไส้
ไส้ย่างได้เลยเหรอ
เออได้นะ
เลย วอดแล้วไฟกำลังดี
ได้ได้มันปุ๊บไปย่างเลย
ไส้ย่างได้เลยเพราะไส้
ไหนเหรอที่เด็กย่าง
น้ำจิ้มแจ่วก็มีแล้ว นี่อยู่ในกระทะนี่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ เสียใจจังเลยเครื่องปั่นไม่มี ไม่มีไฟจะได้ปั่นจะได้สวยเนี่ยกว่าจะตำเสร็จ
กินไส้กันไหมคะ
กินไส้
หนึ่งกิโลนั่นน่ะแปดสิบ
ก็จะเอากับยา
มันถึงเท่าไหร่แล้วป้าให้บ้านมัน
เห็ดไข
เห็ดใครไม่รู้ว่าเห็ดใคร
่
เห็ดใคร
นี่นางมาเข้าห้อง
ใครเอาพอแล้ว
นี่กินไหมคะ
ฝากดูฝากดูคลิปให้นะคะ ด้วยห้านาทีขึ้นด้วยนะคะคลิปนี้
อ่า